จากสถานการณ์น้ำทะเลหนุนสูงรอบปลายเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยเมื่อเวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม เป็นช่วงที่น้ำทะเลขึ้นสูงสุดที่ สามจุดสี่เจ็ด เมตร ส่งผลทำให้น้ำในคลองสายต่างๆเพิ่มสูงขึ้น และล้นเข้ามาตามชุมชน ตามถนนสายรอง และถนนพระรามที่สอง โดยเฉพาะช่วงแถวหน้าปากทางบ้านแพ้ว ใต้สะพานกลับรถหน้าโรงเรียนสารศาสตร์ที่ระดับน้ำค่อนข้างสูงมีปัญหากับรถยนต์ขนาดเล็ก รถจักรยานยนต์ที่พบว่ามีดับไปหลายคัน และส่งผลให้การจราจรติดขัดหนักทั้งฝั่งลงใต้และเข้ากทมค่ะ โดยทางวันนี้นายนฤทธิ์นิรมัยวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครได้ลงพื้นที่ดูปัญหาน้ำท่วมขังจากน้ำหนุนบริเวณดังกล่าว พร้อมกับนายธนงศักดิ์งามกาละ นายกอบตชัยมงคล และได้ดูปัญหาบริเวณใต้สะพานที่พบว่าน้ำจากคลองได้ล้นเข้ามาบนถนนซึ่งทางแขวงทางหลวงสมุทรสาครได้ติดตั้งเครื่องสูบน้ำไว้ประจำจุด และเดินเครื่องสูบน้ำ พร้อมจัดเจ้าหน้าที่อยู่ประจำ เนื่องจากจะมีขยะเข้ามาอุดตันที่เครื่องต้องคอยเอาออกค่ะ จากปัญหานี้ทางผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร ได้สั่งการให้นายกอบตทั้งสองแห่งที่เกี่ยวข้องกับพื้นที่ ซึ่งก็คือชัยมงคลกับบ้านบ่อนำกระสอบมาตั้งปิดแนวริมคลองตลอดสาย เพื่อบล็อกไม่ให้น้ำจากคลองไหลเข้ามา และเดินเครื่องสูบน้ำอย่างต่อเนื่อง คาดว่าในช่วง สองถึงสาม วันหลังจากนี้ สมุทรสาครก็ยังจะมีอิทธิพลของน้ำทะเลหนุนสูงค่ะ
แล้วก็ใช้แนวทางเก่าที่ทำอยู่คือเครื่องเครื่องสูบน้ำเพื่อระบายกลับลงไปในคลองเนี่ย ก็จะมีการ สูบน้ำออกอย่างเต็มที่ตลอดเวลาไม่มีหยุดพัก นะแล้วก็โดยเฉพาะน้ำที่ท่วม สามสี่ วันเนี่ย ก็คาดว่าแต่ว่าพรุ่งนี้ดำเนินการตามแนวทางเนี่ยคงจะสามารถที่จะกั้นไม่ให้น้ำเข้ามาถึงในท่วมเส้นทางหลักของพระรามสองได้ นะ
คือกระสอบทรายเราจะกั้นตามไอ้ถนนข้างๆป่ะคะสองฝั่งใช่ไหมคะ
ตรงตรงตรงขอบริมคลองตรงจุดที่น้ำล้นทั้งหมดอ่ะ
น้ำที่ล้นมาเนี่ยมันล้น ล้นจากคลองนั้นแล้วมันนี้ ถ้าเราบล็อกเพื่อชะลอชะลอเสร็จเครื่องเขาที่มีอยู่จะหลุดครับน้ำจะไม่ล้น เป็นลักษณะแก้เบรก
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาตรการนี้เสร็จเราลองมาดูอีกทีเพราะพรุ่งนี้ยังมีน้ำขึ้นอยู่
ส่วนการแก้ปัญหาน้ำท่วมใต้สะพานข้ามคลองหลวงหรือว่าสะพานหน้าโรงเรียนสารศาสตร์แบบถาวรตอนนี้อยู่ในช่วงดำเนินการ กับการยกระดับถนนคู่ขนานทั้งสองฝั่ง แล้วก็จะมีการสร้างสะพานข้ามคลองในช่องคู่ขนานอีกสองตัวด้วยค่ะ
สนับสนุนโดย MCCCTV ติดกล้องวันนี้ สี่ ตัว ราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ภาพเสียงคมชัด รับประกันยาวๆ สอง ปี